ไม่นิ่มเลย
ใครมีปัญหาการนอนนะคะ ต้องลองนี่เลยค่ะ หมอนเต๋าสลบเหมือดค่ะ สวัสดีค่ะ สาม Chi Family ให้ความรู้แฝงความสนุกครบทุกรสสำหรับทุกคนในครอบครัวค่ะ มาดูกันว่าวันนี้มาม่าสั่งอะไรมา มันคือหมอนนะคะ แบรนด์ Chowa นะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันค่ะ นี่ อันนี้ใส่ถุงมาให้แบบสวยเก๋มาก อ่า นี่นะคะ อันนี้คือจะเป็นกระเป๋าเนาะ แล้วข้างในก็จะเป็น นี่ใส่ถุงมา เป็นหมอนเนาะ อันนี้นะคะหมาม่าสั่งหมอนเต๋าสลบเหมือดมานะคะ คือเป็นหมอนที่ทำให้เราหลับสบายนะคะ มาดูข้างในก็เป็นยังไง มาแกะหมอนกันเลย นี่ โอ้โห ปลอกหมอนนุ่มมากๆเลยค่ะ ปลอกหมอนนะคะ เขาทำจากวัสดุโมเดลนะคะ ที่มีความยืดหยุ่นสูง แล้วก็แบบให้ความรู้สึกที่นุ่มลื่นสบายค่ะ
อ๋อนิ่มนิ่มกว่าผ้าห่มอีก
นุ่มมากเลยใช่ไหม
ใช่
อือหือ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองเปิดดูข้างในกันนะคะ โอ้ ข้างในเป็นยังไงเนี่ย อ๋อ ข้างในเป็นอย่างนี้
เป็นแบบนี้ว่าแล้วทำไมมันเจ๋งจัง
อ่า นี่มาม่าลองถอดปลอกหมอนออกมาดูนะคะ ด้านในนะคะ เขาจะทำจากวัสดุเป็น hyper memory foam นะคะ ทรงลูกเต๋า เจ็ดสิบเจ็ด ก้อนนะคะ นี่ อันนี้ปลอกหมอนนะ อ่าแย่งกันใหญ่แล้ว อ่ะนอน ลองนอนสิ โอ้ โอ้
น้องเนชีอะ
โอ้โห
นอนจนจะกิ้งตกหมอนเลยอะ
นอนกันใหญ่ โอ้ มันนอนสบายมากเลยใช่ไหม
รู้เปล่า
มันนิ่มไหม
ขำมาก
ภูภูมันนิ่มไหมครับ
นิ่มนิ่มกว่าอะไรรู้เปล่า
อื ม
นิ่มกว่าขนใจแอน
อ่า เดี๋ยวเราไปนอน ลองเอาไปนอนบนที่นอนกันนะคะ ไป ไปเลย
นี่
นี่ครับ หลับสบายขนาดไหน ไม่ต้องไปนอนเตียงกันเลย นอนมาตรงพื้นนี่แหละ นี่หลับจริงนะ เห็นไหมหมอนเขาดีจริงๆ นอนบนพื้นในบ้านก็ได้หลับสนิท หลับไม่รู้เรื่อง <laughs> ยังไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง หมอนโคตรดีเลย หมอนโคตรดีเลย ของอะไรเนี่ย โอ้โห
ดูนะคะ นี่ หมอนเต๋าสลบเหมือดจริงๆ นอนปุ๊บหลับปั๊บเลย ไม่ต้องนอนบนที่นอนก็หลับได้ นอนยังบนพื้นก็หลับได้ค่ะ เออ หมอนมันนอนสบายจริงๆเลย อย่าไปแกล้งเฮีย เฮียเขาหลับ หมอนเต๋าสลบเหมือด ไม่ไม่ไม่ นี่นะคะหม่อมม้านะคะมีปัญหาในการนอนนะคะ ก็คือหม่อมม้าต้องนอนให้นมน้อง nachi ไปด้วยใช่ไหมคะ พอนอนให้นมเนี่ยคือมันต้องนอนตะแคง พอนอนตะแคงอ่ะ แล้วแบบพอนอนลงไปตอนให้นมก็ต้องแบบใช้เวลานานใช่ไหม อืม มันก็จะแบบจะปวดคอปวดบ่าค่ะ แล้วก็ก็คือต้องนอนหลับไปทั้งท่านอนตะแคงนั้นเลยนะคะ พอหมอม้านะคะ ได้มาลองใช้เจ้าหมอนเต๋าสลบเหมือนเนี่ยนะคะ ได้หนึ่งสัปดาห์นะคะ หมอม้านอนให้นมนะคะ ไม่ว่าจะท่าไหนนะ ก็ไม่ปวดคอไม่ปวดบ่าไม่ปวดไหล่เลยตื่นมานี่คือแบบสบายมากเลยค่ะ รู้สึกสบายสุดๆ และที่สำคัญนะคะ หมอม้าต้องตื่นตอนกลางคืนบ่อยๆ เพราะน้องต้องแบบเหมือนตื่นมากินนมน้องก็จะร้องตลอดทั้งคืนเลย หมอม้าก็เลยต้องแบบก็ต้องแบบรีบหลับให้เร็วที่สุด และเจ้าหมอนใบนี้ล่ะค่ะทำให้หลับได้อย่างสบาย คือแบบการหลับของหมอม้าก็คือมีคุณภาพมากขึ้นเลยค่ะ และสาเหตุที่ทำให้เราหลับสบายนะคะ เพราะว่าหมอนใบนี้นะคะ เขาออกแบบมาให้มัน support ช่วงคอช่วงไหล่ของเราโดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วเนี่ยหมอนตัวนี้นะคะ ด้านด้านล่างนะคะ มันจะมีแบบช่องระบายอากาศทำให้แบบเรานอนหลับแล้วแบบหลับลึกเย็นสบายนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ หมอนอันนี้นะคะ มันแบบตอนแบบม้านอนเนี่ย คือนอนลงไปแล้วแบบรู้สึกมันไม่ยวบลงไปอ่ะ มันแบบมันมีความนุ่ม แต่มันไม่แบบเขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้แบบนิ่มแล้วแบบยวบกลืนคอลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เรานอนสบายมากเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วหมอนอันนี้นอนได้ทุกท่าเลย ก็อย่างที่หม่าม้าบอกว่าหม่าม้านอนแบบให้นมตะแคงซ้ายตะแคงขวา นอนคว่ำนอนหงายสบายหมดทุกท่าเลยค่ะ อ่ะนี่นะคะ หมอนใบนี้นะคะหม่าม้าแนะนำเลยค่ะ หมอนเต๋าสลบเหมือดนะคะ แบรนด์ Chowa ค่ะ เป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะหม่าม้านะคะ จะลองนอนให้ดูค่ะว่า นอนแล้วมันสบายแค่ไหนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะนะคะ ถ้านอนหงายนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ก็จะรับรองรับตรงช่วงต้นคอลำคอของเรานะคะ เป็นให้เป็นรูปตัว ซี นะทำให้แบบนอนแล้วจะไม่ปวดหลังนะคะ ปวดเอ้ยไม่ใช่ไม่ปวดคอ ปวดบ่าปวดไหล่นะคะอ่ะนอนตะแคง อืมนอนได้ทุกท่าเลยค่ะเนี่ยสบายมากๆเลยนะคะ นอนคว่ำก็ได้อือหือสบายจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปลองดูเด็กๆนอนกันนะคะ เด็กๆชอบมากเลยอ่ะ เด็กๆจะแย่งหมานอนตลอดเลยอะค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อืม kinchi ชอบไหมเนี่ย
ชอบ
เออมาแย่งหมานอนตลอดเลยอ่ะ คนเนี้ย ฮะ ใช่ไหม
ใช่
<laughs>
เพราะสิ่งที่มันจะมีนี่
ชอบนิ่มๆมันนิ่มมากเลยใช่ไหม แล้วนอนสบายด้วยใช่ไหม อืม <laughs> หลับแล้วจะหลับแล้ว <laughs> จะหลับแล้ว นอนปุ๊บจะหลับปั๊บเลยอ่ะ นิ่มมากเลยใช่ไหม
ใช่
<laughs> ชอบไหม
ชอบ
อืม
ห้ามยิ่งกว่าผ้าห่มอีก
หมอนเต๋าสลบเหมือดแบรนด์ Chowa นะคะทำให้การนอนหลับของมาม้า ดีมีคุณภาพสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่นะคะ หมอนเต๋าสลบเหมือดสลบเหมือดสมชื่อจริงๆเลยค่ะ นี่อ่ะสลบไปยัง ใครสนใจนะคะ อยากได้หมอนเต๋าสลบเหมือดแบรนด์ Chowa นี่นะคะ ก็ลองเข้าไปติดตามนะคะ ในเว็บไซต์ของแบรนด์ Chowa หรือว่า เอ่อเพจ Chowa แบรนด์ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ให้มาม่าด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สลบไปแล้ว
มา